ทุกคน เลี้ยวไปทางไหนดี อันนี้คือสวนสาธารณะนะคะ ไปทางไหนดี สวยๆ น่าเดินเล่น ตรงนี้ก็สวยมาก อืม นั่งเล่นกัน นั่งเล่นกัน ก็ไม่แน่ใจว่าต้องเลี้ยวไปทางไหน ได้ยินแต่เสียงเรือนะคะ ได้ยินแต่เสียงเรือ มือสั่นมากเลยทุกคน เนื่องจากอุปกรณ์ในการถ่ายคือไม้เซลฟี่ที่ทำเพิ่งทำหักไปนะคะ <laughs> ไป เดินลัดเลาะ ไปดูเรือกัน นี่มาแล้ว จะมีอะไรให้เราดูหรือเปล่าเนาะ มาแล้วค่ะ อืม นี่ มาแล้วจ้า โอ้ ทอดสมอแล้วเรียบร้อยดังตรึม อืม มาแล้ว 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 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บรรยากาศดีจัง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนู้นด้วยนะคะ เดินไปดูสิ โอ้โห ว้าว มีอะไรบ้าง มีปู ขอถ่ายในตะกร้าหน่อยนะคะ
นะครับ
โอ้โอ้ ในถุงนั้นคือหมึก ขอดูหน่อยนะคะ อู้ พี่เขาใจดีมาก <laughs> ขอบคุณค่ะทุกคนดู สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมคะ
นะครับ
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ก็จะสดแล้วนะ
<laughs>
เป็นอยู่เลย
ไม่ใช่ สดมากๆสดมากๆ
เออพึ่งพึ่งก้อนเนี่ย
มันเพิ่งขึ้นมาเหรอคะ
ครับ
โอ้ อันนี้ไปหานานไหมคะ
นะครับ
ไปนานไหม ออกไปนานไหม นี่ได้
ผมออกมาตีตีสามอ่ะเพิ่งเข้ามาเนี่ย
ตี ตีสามเพิ่งเข้ามา ตอนนี้ที่ถ่ายก็คือประมาณแปดโมงนะคะ
แปดโมงอ่ะ
ได้เยอะมาก
เยอะห้าโลได้มั้งห้าหกโล
ปูม้าปริมาณน่าจะห้าโลค่ะ แล้วก็หมึก อันนี้เขาเรียกหมึกอะไรนะคะ
หมึกสายสายดำ
หมึกสาย หมึกสายเอาไปลวกจิ้ม
อืมได้นะ
ใช่ไหมคะ ลวกจิ้มเนาะ ทำต้มยำน่าจะอร่อยนะคะ
อ่า
อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะ
สดสดอยู่เลย
สดๆ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราจะ <laughs> เราจะเกาะติดบรรยากาศนี้ <laughs> เราจะเกาะติดบรรยากาศนี้นะคะ ออกไปเช้ามืดกลับมาประมาณตีสามตีสี่
ไปปล่อยช่วงเย็นนะช่วงบ่ายๆอ่ะ
บ่ายๆเหรอคะ
ไปบ่ายไปปล่อยก็เช้าสมืดตีสามไปกู้
ตีสามไปกู้ไป
ครับ
ไปไกลไหมคะที่เอาไป
ไม่ไกลหรอกนู่นน่ะแถว ห่างฝั่งไป หลังอรอยไปนู่นนะ
อ๋อ ฝั่งเกาะลอยเหรอคะ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวเราจะรอดูตรงนี้อีกนะคะ <chuckles> มาแล้ว มาแล้ว ชิป โอ้โอ้ ดูหน่อยนะคะ ได้เยอะมาก อันนี้ก็ได้เยอะมาก ทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราจะ โอ้ โอ้ ได้เยอะมาก มีปลาด้วย อุ๊ย เดี๋ยวก่อน <chuckles> ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ครับผมได้ครับ
โอ้ อันนี้คือปลาอะไรอะคะ
อ๋อปลาสีขนกับปลาปิ่นแก้วครับผม
ปลาสีขนกับปลาอะไรสักอย่างทุกคนที่ไม่ได้ยิน
ตัวแบนๆจะเป็นสีขนครับ
ตัวเป็นแบนสีขน แล้วตัวนี้หน้าตาเหมือนปลาดุกเลยนะคะ
อ่านะปลาปิ่นแก้ว
ปลา
อ่ามีเงี้ยงเหมือนกันครับผม
มีเงี้ยงเหมือนกันปวดเหมือนกัน
อ่าทิ่มขวดเหมือนกัน ครับผม
อืม
อืม
อันนี้เราไปนานไหมคะ ได้ สิบกิโลถึงไหม
ใช้
ถึงเนาะ
ประมาณถึงถึงถึงประมาณสักเก้าโลเจ็ดแปดเก้าโล
ได้ได้เยอะมากเลยนะคะทุกคน สดมากๆ
อืม ก็เพิ่งขึ้นมานะก็ไปเก็บประมาณตอนตอนตีตีสาม
ตีสาม ตีสามก็ไปเก็บ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวก็ไปใหม่ใช่ไหมคะนอกรอบก็ไปใหม่
ครับผม ไปประมาณสิบเอ็ดโมงอีกรอบหนึ่งอ่า
อืม โอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
ได้เยอะ ได้เยอะทุกคน ประมาณ เก้าสิบ กิโลเนาะ เก้าถึงสิบ กิโลเนาะ พี่เขาเอาไปแล้ว ว้า บรรยากาศดีมาก นั่นก็คือน่าจะไปเก็บอีก น่าจะไปเก็บอีก นี่ มุมที่ทิพย์อยู่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นก็หมายถึงตรงนู้น เรือที่เขากำลังแกะอยู่ ค่ะ นู่น ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป โอเค ระหว่างที่เราเดินแล้วก็ชมวิวก่อน <laughs> ตามสไตล์ยายแลม วืบ <chuckles> กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เออ เพราะว่า ด้วยความเป็นทิพย์แหละ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ เช้าๆบรรยากาศดี ดีมากๆ เสียงนก แล้วก็มีผู้คนมาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น ที่จอดเรือเนาะ ที่จอดเรือ นี่ทุกคนมีหัวใจด้วยตอนทำใหม่ๆคงสวยมาก ตอนนี้สีมันซีดเนาะ โดนแดดเลียนะคะ <chuckles> โดนแดดเลีย บรรยากาศยามเช้า ตอนเย็นๆมานั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน ดูทุกคน เนี่ย สวยจังเลย ตรงนี้เหมือนรังนกนะคะ <chuckles> แต่ก่อนมันน่าจะเป็นที่นั่ง แต่ว่ามันน่าจะ นั่งแล้วน่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่ามันอาจจะเป็นศิลปะ อืม บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้า ที่นี่ก็ยังเป็นบางพระนะคะ แต่ขยับมาอีกนิดนึง ขยับมาจากที่ทิพย์ถ่ายวันนั้นเนาะ เพราะว่าเขาจะยาวไปทุกคน ยาวไปจนถึงศรีราชาค่ะ อืม เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน ว่าพี่เขาทำอะไรเนาะ ก็คือเขาไปเก็บ เขาเรียกอะไรคะ เนี่ย <chuckles> เขาเรียกอะไร <chuckles> ไปค่ะ เสียงนก สวย สวยๆ บรรยากาศดี ดูนะ ทุกคน ดู นี่ เห็นไหม น้ำใสมาก น้ำใสมาก พี่เขากำลังเก็บแกะปูออกจากอวนนะคะ อืม กำลังแกะปู นี่ วิถีชีวิต ทุกคน ทิพย์เคยสงสัยนะว่าเขาแกะไง เดี๋ยวทิพย์จะซูมให้ดู มันยุ่งมากเลยนะคะ ต้องแบบว่าผู้เชี่ยวชาญนะ ต้องแบบว่าผู้เชี่ยวชาญที่เคยแกะประจำนะ ที่งงงงขามันมีมีหลายขาเนาะ แล้วตาข่ายมันก็เกี่ยวพันไปหมด ถ้าเป็นทิพย์แกะขาคงหลุดหมดออก ขาคงหลุดออกหมดอะทุกคน กุ้งหอยปูปลาครบพร้อมนะคะ อืม เดี๋ยวดูก่อน ดูพี่เขาแกะปูได้ให้อีก ให้ดูอีกสักตัวก่อน ตอนนี้คือซูมสุดฤทธิ์มาแล้ว มาแล้วทุกคน ดู ทุกคนดูว่าขาเขาติดไปยังไง อ่า นั่น ดู ยายแหลมแกนี่ขาหลุดเบิดคักๆ ทุกคนดูนะคะ นั่นน่ะ มันจะไปยังไง มันพันไปยังไง แล้วเราต้องแกะไปยังไงเนาะ โอ้ยเนาะ คนดู เอาเจ้าว่า ถ้าเกิดเป็นปลามันยังแบบไอ้นี่เนาะ มันน่าจะง่ายกว่าไหม แต่ว่าเป็นปูนี่คือดู นั่น เรียบร้อย ได้จอยจ้าพี่น้องจ้า แกะไปเรื่อยๆ เนี่ย บรรยากาศ โอเค ตรงนู้นก็คือแกะปูเหมือนกันนะคะ นู่นน่ะ มุมนู้น เขาก็นั่งแกะเหมือนกัน เขาก็นั่งแกะเหมือนกันค่ะ นู่น นั่งแกะเหมือนกัน น่าจะเป็นเรือใหญ่ มีพนักงานหลายคนนะคะ โอ้โฮ อืม อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็แกะ แกะ แกะ แกะปู เอาเรือขึ้นฝั่งนะคะ ไปค่ะทุกคน ชมประมาณนี้เนาะ เดินกลับบ้านค่ะ ไม่ใช่เดินกลับบ้าน เดินไปเอารถกัน เราจอดไว้ฟากนู้นนะคะ เราจอดไว้ฟากนู้น แต่ระหว่างไปเราก็ เมื่อกี้ทิพย์เข้ามาทางไหนนะ <giggles> ว่ามันหลงทางแล้วบ่พี่น้อง เมื่อกี้ทิพย์น่าจะเข้ามา ไม่ใช่ตรงนี้อะ ทิพย์เดินลัดไปยังไง <chuckles> โอเค เมื่อกี้ทิพย์ลัดมาตรงนู้นเนาะ ทีนี้ทิพย์ก็จะไปทางนี้นะ เพราะว่าเราต้องยึดถนนเราเป็นหลัก เราต้องยึดถนนเราเป็นหลักทุกคน เสียงนก เสียงนก มะพร้าวกระดกดกดกเด้จ้า พู้นน่ะ ใครคือเจ้าของมะพร้าวเนาะ เดินกลับ เดินกลับ มีที่นั่ง มีสวน มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด นี่ค่ะ มาเดินออกกำลังกาย คนเดินก็จะเดินเร็วนิดนึง มาค่ะ อันนี้สวนสุขภาพบางพระนะคะ สวนสุขภาพบางพระ อันนี้คือตรงที่ทิพย์เข้ามาตอนแรกที่ทิพย์ถามว่าจะแยกไหนจะเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวาเนาะ อืม โอเค จบกันด้วยภาพนี้ มา เซลฟี่ให้กับตัวเองซะหน่อย เอามุมนี้นะคะทุกคน นี่เจ้าของคนถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนจ๋า <chuckles> ทิพย์ไม่ได้เอาไม้มา ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เห็นแค่หัว เห็นแค่หน้า นี่ บรรยากาศที่สวนสาธารณะบางพระนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรือประมงที่ทิพย์ไปถ่าย เห็นแต่หัวแท้พี่น้อง โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ เสียงอาจจะเบาแต่ว่าไม่เป็นไรนั่นคือเสียงทิพย์ <chuckles> บ๊ายบายค่ะทุกคน